ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการไดคัตนะครับในปี 2021 นี้นะครับ ซึ่งเป็นปีที่แบบPhotoshop มัน สุดเจ๋งอ่ะแบบคือแบบคลิกเดียวไดคัตได้เลยอ่ะแบบ AI มันโคตรเจ๋งอ่ะ สวัสดีครับผมเราเข้าสู่ช่อง Power Up นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกคนผมมองว่าแบบทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับวิธีนี้แล้วผมก็จะแนะนำว่ามันใช้กับอะไรได้บ้างแล้วก็ ใช้กับอะไรไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลุยในคลิปดีกว่านะครับตอนนี้ก็ไปลุยในโปรแกรม Photoshop เลยครับ ครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในโปรแกรม Photoshop นะครับผมก็มีรูปภาพนะครับตัวอย่าง4รูปภาพนะครับเอามาลองไดคัตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นรูปภาพของกัปตันอเมริกานะครับโคตรเท่โคตรก๊อตนี่ ทั้ง4ภาพเลยนะครับภาพแรก นี่ภาพ2อันนี้ภาพ3นี่ภาพ4ครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในแต่ละรูปนะครับมันก็จะมีเดฟมี ความหลากหลายทางฉากทางตัวของ แบบนะครับเข้ามานะครับ แตกต่างกันนั่นเอง โอเคเรา พูดยืดเยื้อมานานแล้ว สำหรับวิธีการไดคัตที่ผมบอกว่าคลิกเดียวนะครับก็คือ ตรงรูปภาพนะครับตรง property นะครับมันจะมีคำว่า remove background อยู่นะครับแต่ว่านะครับตัวนี้เราสั่งเปิดขึ้นมาในโปรแกรม Photoshop ใช่ไหมมันจะล็อก background ไว้อยู่อย่างเงี้ยเราต้องมาปลดล็อก background ตัวนี้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ถ้าใครหาไม่เจอนะครับเลื่อนไอ้ตัวนี้ลงมาครับหรือว่าเลื่อนไอ้ลูกศรนี้ขึ้นไปก็ได้ นี่ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับคำว่า remove background อยู่ตรงนี้อยู่ใน property นะครับถ้าใครไม่มี property นะครับมาที่ Windows แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ property property คลิกที่ layer นะครับแล้วก็ทำการกด remove background ไปเลย ปึ๊บหลังจากนั้นโปรแกรมมันก็จะทำการคำนวณนะครับแล้วก็ไดคัตให้เราอย่าง เท่อย่างก๊อตเลยนะครับแถมไดคัตมาในรูปแบบของ Mesh ด้วยนะครับนี่ ดู เนียนนะผมว่าถือว่าเนียนนะดูดิ อันนี้ฉากที่แบบ ฉากที่อยู่หิมะนะ เดี๋ยวผม Ctrl Z กลับก่อนแล้วกัน Ctrl J Ctrl J เป็นการแบบ Copy Layer นะ ลองดู Remove Background ปึ๊บ อันนี้คือมี background นะอันนี้ไม่มี background เป็นไง เนียนอะ ถือว่าโอเคเลยนะแบบโปรแกรมมันคำนวณได้ดีมากเลยอะ โอเคเราไปต่อกันที่รูปต่อไปเลย รูปนี้นะครับสังเกตได้ว่าอะไรมันมีแสงเข้ามาจากฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย แสงเข้ามาสะท้อนกับผมกับอะไรเรามาลองดูกันว่าตัวโปรแกรมมันจะคำนวณได้ขนาดไหนนะ นี่ ยังไม่มีกด Ctrl J ก่อนก็แล้วกัน นี่ก็ทำให้เป็นรูปภาพไม่ล็อกไม่อะไรนะ โอเค ปึ๊บให้มันเป็นแบบ layer รูปภาพธรรมดานะกด remove background อ่ะเนี่ยเฮ้ย ได้อยู่นะ ทรงผมอะไรก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ ดูดิ เนียนนะเผลอๆบางทีไดคัดเนียนกว่าแบบคนไดคัดจริงๆด้วย ดูดิ ใช้ได้ใช้ได้ นะตอนแรกผมคิดว่ารูปนี้มันจะแบบไดคัดไม่ได้เว้ย AI มันจะคำนวณไม่ได้แต่ว่าโคตรเจ๋ง ได้เฉย <laughs> แต่ว่าก็ต้องไปเคลียร์คน2คนนี้ออกเองนะครับ เนื่องจากอะไรเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ดีกว่า เนื่องจากนะครับว่าตัวคนนะครับตัวแบบเนี่ยมันอยู่ชิดกับตัวแบบที่เราต้องการมากเกินไปแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็น ระยะกล้องมันจะมี depth ใช่ไหมครับ depth ความ ลึกตื้นของเลนส์อะไรเงี้ย ใช่มุมข้างหลังด้านหลังเนี่ยสังเกตได้ว่ามันเบลอมันก็จะเป็นอีก depth หนึ่งนะครับส่วนตัวแบบพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบ depth เดียวกันกับกัปตันอเมริกาของเราเพราะฉะนั้นเลยมันเลยแบบเคลียร์ไม่ได้นะครับ โปรแกรมมันเลยคำนวณออกมาไม่ได้ ก็จะได้เป็นแบบนี้แทนถ้าเราอยากไปจัดการเราก็ไปจัดการที่ layer mask ตรงนี้ปึ๊บเอาบัตรนะครับระบายระบายระบาย ระบายไป ก็เคลียร์ไปนะครับถ้าอยากทำนะ มาต่อวันที่รูปต่อมาดีกว่า รูปนี้นะครับก็ผมมองว่าสีพื้นนะครับมันกลืนกับตัวแบบมากนะครับแต่ว่าก็น่าจะกระไดคัดได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนอกเพราะว่าตัว แบบมันคมมากนะครับรูปนี้มันเป็นโมเดลของกัปตันนะ มาลองสร้างอีก layer หนึ่ง copy ขึ้นมากด remove background ปึ๊บ AI คำนวณออกมาปึ้ง ตามที่ผมคิด เนียนติ๊บ คลิกเดียวจบ ไปรูปสุดท้าย รูปนี้ก็เหมือนกันผมคิดว่ามันน่าจะ แบบแสงมันโอเวอร์มันย้อนแสงเข้ามาทำให้แบบตัวแบบมันสะท้อนแสงดูดิเนี่ยเต็มเลย มาลองดูว่ามันจะแบบ AI มันจะคำนวณได้ขนาดไหนนะสำหรับโปรแกรม Photoshop อันนี้เป็นเวอร์ชัน2021 นะครับ ลองคำนวณดู ปึ๊บ เอ้ย ไม่แย่นะ ถือว่าไม่แย่เลยอะได้เลยอะดูดิ กินไปนิดเดียวเอง สังเกตดีๆนะ ตรงช่วงเนี้ย รูปภาพมันเบลอด้วยนะ ด้วยความที่รูปภาพมันแตกอะเนี่ย ดูดิ กินไปนิดเดียว ไม่เยอะมาก ถือว่าโอเคเลยแหละ ดีเลยอะ เจ๋ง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 มากเลย เฮ้ย มือขาดหรือเปล่า มือขาดนะครับทุกคนเนี่ย นี่ เห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่า ก็อย่างที่บอกภาพมันไม่คมชัด ภาพมันไฟล์ขนาดมันเล็ก แล้วก็พอมาเปิดใน Photoshop อย่างเงี้ย AI มันคำนวณเป็นพิกเซล แล้วมันความละเอียดมันไม่ถึงอ่ะ ใช่ มันก็ได้ประมาณเท่านี้แหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ เอามาอธิบายให้ทุกคนฟังว่ามันมีการไดคัดรูปที่มันง่ายแบบเนี้ย ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้เราก็มาสอนวิธีการไดคัดแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็แนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆเผื่อทุกคนจะนำไปใช้ได้นะครับ ก็นำไปใช้ได้อย่างแน่นอนแหละ เพราะว่ามันเป็นการลดเวลาของเราในการทำงานอย่างเงี้ยเนาะครับ ใช่ โอเค สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไงก็ดีเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ก็หายไปนาน ก็ผมจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าพอผมคิดว่าจะหยุดทำคลิปแล้วเนี่ย เลิกทำคลิปไปแล้วเนี่ย ก็คือผมย้อนกลับมามองอุปกรณ์ มองไฟ มองคอม มองขาตั้งกล้องอะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่า กลับมาทำดีกว่า เสียดายตังค์ที่ซื้อเตรียมมา <laughs> ก็นั่นแหละ ถึงจะไม่มีคนดู ถึงจะไม่อะไรก็ช่าง แต่ว่าเราลุยต่อกันดีกว่านะครับ สำหรับคลิปของช่อง Power Up นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มเติมกับคอนเทนต์อีกมากมายที่ผมคิดได้ ผมก็จะเอามาทำลงมั่วๆไปเลยนะครับ ผมไม่สนใจว่าใครจะดูละ เอาเป็นว่าจะเป็นเก็บเป็น Dirty เป็น สตอรี่ของผมแล้วกันนะครับ ในแต่ละแบบเดือน ในแต่ละวัน ในแต่ละอาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วแต่ที่ผมจะลงไว้นะครับ เผื่อแก่ไปจะได้กลับมาดูอะไรเงี้ย